วัดหัวกระบือบางขุนเทียน เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า 274 ปี สร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ปัจจุบันมีพระครูวิบูลย์พัฒนกิจเป็นเจ้าอาวาส มีองค์หลวงพ่อโตเป็นพระประธานในโบสถ์ เป็นที่เคารพสักการะของชาวชุมชนบางขุนเทียน และสาธุชนจากทั่วประเทศ ต่างหลั่งไหลมาบนบานในเรื่องต่างๆ เช่น โชคลาภ การงาน และสุขภาพเป็นต้น ด้านหน้าโบสถ์เป็นตลาดน้ำวัดหัวกระบือที่ชาวบ้านนำพืชผักผลไม้ อาหาร และขนมพื้นเมือง มาตั้งขายในราคาถูก เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา วัดหัวกระบือตั้งอยู่ในซอยเทียนทะเล 19 เดินทางไปตามถนนพระราม 2 มีป้ายบอกเข้าเทียนทะเล สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทร 087-500-5800
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ รับชมรับฟังรายการเอเชียมอร์นิ่ง อยู่ในขณะนี้ นี่ก็ ใกล้จะสิ้นปีศักราช 2566 แล้ว เราท่านทั้งหลายก็ขออย่าได้ตั้งตนอยู่ด้วยความประมาทอย่าขาดสติ มีโอกาส ยังมีชีวิตยังมีลมหายใจอยู่ยังหายใจเข้าได้ออกได้ก็อย่าประมาทอย่าขาดสติ มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลไว้เป็นกำไรของชีวิต แล้วบุญนี้ก็จะตามติดชีวิตเราเชื่อมปีใหม่ศักราชใหม่พ.ศ. 2567 นะถ้าหากว่าเรามัวเมาประมาทขาดสติไม่สร้างบุญสร้างกุศลไม่สร้างคุณงามความดีไม่สร้างบารมีไว้เราอาจจะล่วงลับดับจิตไปก่อนจะสิ้นปีศักราช 2516 เราจะไม่มีอะไรติดตัวไปฉะนั้นถึงว่าจะล่วงลับดับจิตไปเราก็ยังมีบุญกุศลคุณงามความดีบารมีติดตนส่งไปให้ไปเสวยสุขสมบัติในภพใหม่ภูมิใหม่ได้แต่หากว่าเมื่อเรายังมีชีวิตต่อเชื่อมปีศักราชใหม่ 2567 บุญกุศลก็จะส่งผลให้เราเชื่อมปีใหม่ศักราชใหม่ 2567 แล้วก็ ก่อนจะสิ้นปีทุกวัดวารามก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันเชื่อมปีเก่าเข้าดาวปีใหม่ฉะนั้นบุญกุศลก็จะส่งผลให้เราได้รับความสุขความเจริญในปีใหม่ปีใหม่ศักราชใหม่สืบต่อไปฉะนั้นในวันนี้หลวงตาพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพที่ได้ คุยกับโยมอยู่ขณะนี้ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตบกงหลวงพ่อโตหมอยาพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานในอุโบสถวัดกระบือนี้และพระกริ่งวิบูลสุข ทั้งท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวทรัพย์สีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก เกล้าขอกราบพัฒนาขอเชิญท่านเสด็จลงมา แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์พระองค์ทรงมีพระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานแล้วขอพระองค์ทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้และก็ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยปีใหม่ศักราชใหม่แล้วขอให้ทุกท่าน โชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญช่วยค้ำจุนพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปตราบชั่วกาลนาน โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร